AION UT แฮทช์แบ็กไฟฟ้า น่ารักโฉบเฉี่ยว ขับสนุกอย่างมีสไตล์
เป็นรถไฟฟ้าที่มีความคล่องตัวสูง ขับสนุกเร้าใจทุกเส้นทาง เหมาะกับคนเมืองที่ชอบความล้ำและทันสมัย มาพร้อมระบบไฟ แอล อี ดี รอบคันที่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า และล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนภายในมีให้เลือกด้วยกัน สอง โทนสี สี Midnight Black และสี Berlin Beige มีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว ใช้งานสะดวกสบาย เห็นชัดทุกมุมมอง
AION UT มีให้เลือก สอง รุ่น รุ่น Standard ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น XXX พิเศษจองตอนนี้ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่น XXX รุ่นพรีเมียมราคาเริ่มต้นที่ หกแสนหกหมื่น XXX พิเศษจองตอนนี้ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่น XXX หากท่านไหนสนใจชมรถจริง หรือจองได้ที่ AION Primus Chonburi วันนี้ถึง สามสิบ พฤษภาคมนี้
เรื่องรถให้ไพรมัสดูแล